สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะครูเล็กก็จะพามาเยี่ยมชมนะคะสวนลุงเชษฐ์นะคะสวนลุงเชษฐ์นะคะก็จะตั้งอยู่นะคะที่ ตำบลวัดประดู่นะคะอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานั่นเองนะคะเป็นคาเฟ่สวนดอกไม้แห่งใหม่นะคะที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเดี๋ยวเราก็เข้าไปเยี่ยมชมด้านในกันเลยนะคะ ซึ่งนะคะในสวนก็จะมีหลายๆโซนนะคะ อันนี้เป็นโซนแรกนะคะ โซนดอกไม้นะคะ โซนดอกไม้ก็จะประกอบไปด้วยนะคะซันเวย์สีแดงนะคะ สีม่วงและก็สีขาวนะคะ มีดอกสร้อยไก่นะคะ ดอก Forget Me Not ดอกมาการเร็ต ดอกเบอร์วีนา สับปะรดสีคริสต์มาส แล้วก็ผีเสื้อนะคะ ซึ่งก็เป็นดอกไม้ที่สวยงามมากๆนะคะ เหมาะนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เหมาะนะคะสำหรับนะคะท่านผู้ชมที่ชอบการท่องเที่ยวนะคะ แนวธรรมชาตินะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับนะคะเจ้าสาวเจ้าบ่าวนะคะ ที่จะมาถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะ อันนี้คือสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูโซนด้านในนะคะ โซนด้านในก็จะเป็นนะคะ มี โซนอาหารเครื่องดื่มนะคะ มีคาเฟ่นะคะ แล้วก็มีโซนธรรมชาตินะคะโซนธรรมชาติก็จะมีน้ำตกนะคะ มีสะพานนะคะ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้มาถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวนะคะ ก็จะไปดูในโซนดอกไม้เลยนะคะ โซนดอกไม้ที่ท่านผู้ชมเห็นไกลๆนะคะ สีแดงๆนะคะ ก็จะเป็นดอกสร้อยไก่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปชมโซนดอกไม้กันเลยค่ะ ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีมุมนะคะที่จัดไว้ให้นะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้มาถ่ายรูปนะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ มีดอกไม้สวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นซันเวย์นะคะ มีเป็นสีม่วง สีแดง และก็สีขาวนะคะ ก็จะสวยงามมากๆนะคะ โดยเฉพาะสีขาวนะคะ เป็นทุ่งกว้างเลยนะคะ แล้วก็มีมุมนะคะที่จัดนะคะไว้ให้ ถ่ายรูปกันนะคะ ซึ่งนะคะเข้าค่าเข้าเยี่ยมชมนะคะ ผู้ใหญ่ก็คนละห้าสิบบาทนะคะ เด็กก็คนละยี่สิบนะคะ แต่ถ้าเด็กนะคะมีส่วนสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะคะ ก็จะให้เข้าฟรีนะคะ อันนี้เป็นโซนของดอกสร้อยไก่นะคะ สวยงามมากๆนะคะ สีแดงสดเลยนะคะ ซึ่งนะคะก็จะเปิดบริการนะคะ ตั้งแต่เวลานะคะ แปดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนั่นเองนะคะ ซึ่งในสวนลุงเชษฐ์นะคะ ก็จะมีโซนต่างๆมากมายนะคะ มีโซนน้ำตก โซนดอกไม้นะคะ โซนแคคตัสนะคะ โซนไดโนเสาร์ มีโซนอาหารเครื่องดื่ม มีคาเฟ่นะคะ โซนดอกหญ้าสี แล้วก็มีการ ให้นะคะจัดคลิปทัศนศึกษาได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนนะคะของดอกสร้อยไก่สีแดงนะคะ แล้วก็มีมุมนะคะที่จะให้ ไว้ถ่ายรูปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศนะคะ โดยรอบๆของโซน ดอกไม้นะคะ สวยงามมากๆค่ะ โซนต่อไปด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นโซนนะคะสำหรับน้องๆหนูๆนะคะ ก็จะเป็นโซนไดโนเสาร์นั่นเองนะคะ ก็จะมี เป็นไดโนเสาร์นะคะ เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์นะคะ ที่จะมีไว้ให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้มาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ของโซนดอกไม้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเข้าไปเยี่ยมชมนะคะ โซนไดโนเสาร์นะคะ และก็โซนแคคตัสกันนะคะ ที่เห็นแวบๆนี้นะคะ ก็จะเป็นไดโนเสาร์นะคะ ก็เป็นไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเยี่ยมชมนะคะ โซนแคคตัสก่อนนะคะ หรือที่เราเรียกว่าเป็นโซนทะเลทรายนั่นเองนะคะ หรือว่ากระบองเพชรนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เหมาะสำหรับ ท่านผู้ชมนะคะ ที่ชอบการท่องเที่ยวนะคะ เชิงทะเลทรายนะคะ อันนี้ก็จัดไว้ให้ถ่ายรูปนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโซนไดโนเสาร์นั่นเองนะคะ มีไดโนเสาร์นะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ เป็นสถานที่นะคะ ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินั่นเองนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้นะคะ อยู่ที่ ตำบลวัดประดู่นะคะ อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ หรือที่เราเรียกว่าซอยโกเต็งนั่นเองนะคะ นี่เป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ ถัดจากโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนดอกหญ้าสีนะคะ เดี๋ยวนะคะครูเล็กก็จะพาไปเยี่ยมชมนะคะ โซนดอกหญ้าสีนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้ให้ดูโซนไดโนเสาร์ก่อนนะคะ เพราะว่ามัน มีไดโนเสาร์ที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็ไปดูโซนดอกหญ้าสีนะคะ ก็จะมีดอกหญ้านะคะ สีเหลือง สีฟ้า สีเขียวนะคะ สีชมพู สีน้ำเงิน สีม่วงนะคะ เต็มไปหมดเลย แล้วก็มีมุมนะคะสำหรับนะคะ ให้ท่านผู้ชมนั้นได้มาถ่ายรูปนะคะ โดยเฉพาะมุมที่เป็นดอกหญ้าวงกลมนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับ ไปนั่งถ่ายรูปนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้นะคะ เปิดให้บริการนะคะ ตั้งแต่เวลา อันนี้นะคะก็จะเป็นโซนดอกหญ้าสีนะคะ ซึ่งก็สวยงามมากๆนะคะ มีการจัดมุมนะคะไว้ให้ถ่ายรูปนะคะ ไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ซึ่งมุมนี้ก็จะอยู่ติดกับนะคะ มุมไดโนเสาร์และก็มุมแคคตัสนั่นเองนะคะ ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็สามารถที่จะมาเที่ยวเยี่ยมชมกันได้นะคะ เพราะว่าเป็นการท่องเที่ยวนะคะ เชิงธรรมชาตินะคะ ที่มีสถานที่ต่างๆนะคะ ไว้ ครบเลยนะคะ มีทั้งที่ถ่ายรูปที่ทานอาหารนะคะ ที่ทานกาแฟ มีมุมธรรมชาติเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมกันได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ โดยรอบๆนะคะ ของสวนลุงเชษฐ์นั่นเองนะคะ ก็นะคะฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่อง YouTube สบายสบายสไตล์ครูเล็กด้วยนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้านะคะ ก็จะมาดูกันนะคะว่าครูเล็กนะคะจะพาไปเยี่ยมชมสถานที่ใดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศนะคะ รอบๆนะคะของสวนลุงเชษฐ์ของเรานั่นเองนะคะ ก็จะตั้งอยู่นะคะที่ อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือที่เราเรียกว่าซอยโกเตงนั่นเองนะคะ มาเยี่ยมชมกันเยอะๆนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่เป็นสวนดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดนะคะของจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานะคะ